อาชีพครูเป็นอาชีพที่เป็นบุญนะคะ เคี่ยวเข็นเด็ก สมัยก่อนครูไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนครูเอาจริงเอาจังกับเด็ก ติดตามเด็ก เด็กบางคนเคยถามว่าครูสอนวิชาอะไร บอกว่าสมัยก่อนหมอลูกก็เรียกว่าครูประจำชั้น โอ้ทุกวิชา ดิฉันชื่อนางออนนุ่นเซ้ง นามสกุลเดิมสวนภักดีนะคะ ขณะนี้อายุ 87 ปี สมัยเล็กๆชอบเป็นครูชอบเป็นหัวหน้าเพื่อนอย่างโน้นอย่างนี้อยู่โรงเรียนท่องเสมอว่าเราจะเป็นครู สมัยก่อน พ่อแม่ก็ไม่ค่อยสนับสนุนเพราะมันอยู่ไกล เราต้องจากบ้านมาตั้งแต่ป.4 ไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วพ่อแม่ก็เป็นห่วง ได้เรียนนิดหนึ่งไปจบที่ สงขลาก็เรียกวุฒิสมัยนั้นว่าครูปอคือครูประถมนะคะ เรียนอยู่1 ปีจบออกมาไปทำงานได้เงินเดือน 450
ฉันชื่อนางจิตมากไม้ค่ะ แต่ว่าชื่อเล่นที่บ้านก็ชื่อจัดนะคะ อยู่ป่าบ้านป่าโยมหมู่ทิพย์ก็โตค่ะ เจ้าของร้านนมจีนค่ะ แต่เด็กกันก็เคยขายนมจีนมาก่อนปานแต่แล้วทีหลังบอกเปื่อนชวนไปเที่ยวซื้อของซื้อที่เล็กกับคุณจบขาค่ายนี่นะก็ไปแล้วกลับมากาพุ่นไม้ทำทุกอย่างแหละ แต่ว่าคือจบอาชีพของป้าเลยนะป้าภูมิใจในเรื่องอาชีพนี้ค่ะป้าก็กลับมาทำอาชีพนี้แล้ว
ผมนายสุทินสุวรรณมานี ตอนนี้อายุ 70 ปีแล้วก็ รู้สึกว่าอย่างดีอย่างสุขภาพดี ว่าเพื่อนในรุ่น หลายเลียกัน ทำสวนผสม หลายสิ่งมีสวนทุเรียนสวนสะตอสวนมังคุดสวนลองกอง และก็มีความสุขกับที่นี้ ทำไมจึงชอบ ทำสวน ก็เพราะเราเป็นลูก เจ้าหน้าเจ้าร้ายเจ้าสวนก็เราต้องทำสวน มีเวลาสักนิดสักหน่อยก็เอาจ้าทำเช้าเย็นเสาร์อาทิตย์ พยายามที่จะทำแล้วก็แม่บ้านก็ช่วยทำ ในการดูแล รักษา ช่วยกันลูกก็ได้ช่วย
สังคมไทยเป็นสังคมก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบในอีกไม่ช้า ถ้าตามสถิติของกองสถิติแห่งชาติก็จะพบว่าสถิติร้อยละของผู้สูงอายุต่อประชากรไทยเลื่อนขึ้นจากร้อยละ 15 16 และ 17 ตามลำดับ ในทุกสถาบันของประเทศไทยมุ่งเน้นที่จะพัฒนาสังคมผู้สูงอายุให้เป็นสังคมที่มีคุณภาพและมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคต สถาบันอายุยืนของมหาวิทยาลัยทักษิณก็เช่นเดียวกันค่ะ พวกเรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาสังคมผู้สูงอายุให้มีคุณภาพนำเอา วิชาความรู้ในเรื่องของสุขภาพ สาธารณสุขศาสตร์ สังคมศาสตร์เข้ามาผสมผสานกัน โดยมุ่งเน้นว่าผู้สูงอายุทุกคนย่อมเป็นไอดอลของลูกหลานของผู้คนในชุมชน ให้มีความภูมิใจในปัจจุบัน และจะส่งผลให้เขามีความสุขในบั้นปลาย
คือจอมจีบขายค่ายนี่ภูมิใจในก็หน้าจีบที่เราทำมันลูก ของไรอาชีพไรที่เรารักเราก็ทำอย่างนั้นนะลูกคือมันจะได้พ้นนะได้เลี้ยงล้านร่องคน ที่พอมันตายตุ่มแม่มันตุ่มเจ้า ขาจีบขาค่ายนี่แหละ
มันต้องดิ้นรนและต้องต่อสู้ แต่ทุกอย่างสู้ได้เราก็จะชนะมัน เราอย่าไปท้อกับชีวิต อย่าไปเหนื่อยกับชีวิตต้องสู้ สู้อย่างมีศักดิ์ศรี ถ้ามีความสุขตั้งกายตั้งใจแล้ว อายุเราจะได้ยืนนานนะคะ
มองในแห่ดีของคนเพื่อที่จะ ได้ เห็นแห่ดีของคนควักหน่วยคนรุนลังว่าก็ให้เป็นคนดีมองโลกในแง่ดี ยึดถือเมตตาธรรม โลกนี้จะอยู่ได้เพราะเมตตา
ได้โล่มา3โล่น่ะก็ภูมิใจ ลูกหลานอยู่ก็ยังมีความสุขก็ภูมิใจ
เราไม่ต้องไปคิดเรื่องมากดีว่าเราคนหาไม่ไรเพื่อนก็ยั่งกันเราไม่ต้องไปคิด ภูมิใจในอาชีพที่เราทำ ภูมิใจในชีวิตที่เราอยู่ทุกวันลูก
ค่อยตั้งอยู่ในเมตตาเมตตาธรรมกำจุนโลกโลโกปัทธรรมปิกาเมตตาแล้วคนนั้นจะมีอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีและจะมีอายุยืน